สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Taryuji กับ Taryuji Channel นะครับวันนี้ วันนี้เราอยู่กับ Blade and Soul นะครับซึ่ง ผมก็มันเมื่อยเฮ้ยอย่าเพิ่งเมื่อยสิลูก แล้วก็มาคุยกันก่อนเฮ้ย ผมพยายามเวลในที่สุดมาก็เลเวล สี่สิบห้าสักที ใจความหลักของคลิปนี้คือการ review Force Master นะครับก็ Force Master เนี่ยพูดง่ายๆคือมันจะมีอยู่สองธาตุคือไฟกับน้ำแข็งนะครับดูจาก skill ของมันคือมีไฟกับน้ำแข็ง สองอันนี้ต่างกันไงผมจะไม่พูดถึงรายละเอียดปลีกย่อยขนาดนั้นแต่เอารวมๆคือไฟ ไฟมันยังไงคือ burn ใช่ไหมพอ burn ปุ๊บก็จะทำ damage ได้มากกว่าขณะที่น้ำแข็งคือการทำให้มันแข็งมัน freeze เออมันก็มีทั้ง freeze มีทั้ง slow อ่า movement speed น้อยลงอะไรเงี้ยเออก็แล้วแต่ตาม step นะครับ แต่ถามว่าผมเล่นอะไรผมเล่นไฟ นะครับน้ำแข็งทำไมถึงไม่เล่นน้ำแข็งช่างมันเถอะครับเอาเป็นว่าผมชอบไฟผมก็เลยเล่นไฟนะครับ อ่า มาทีนี้เรามาดูกันว่า skill มันมีอะไรบ้าง skill หากินนะครับฝ่ามือพลังไฟนะครับเรื่อง skill build อันเนี้ยแล้วแต่เลยยิ่งกว่า Dragon Nest อีก
문파원이 접속했습니 다.
คือ Dragon Nest เนี่ย Dragon Nest เนี่ยมันเป็น skill skill มา แล้วก็อัพว่าจะหนึ่งสองสามสี่ห้าว่าไป แต่ Blade and Soul คือเขามี skill มาให้คุณหมด แต่ลูกเล่นของแต่ละ skill ไม่เหมือนกันคุณก็อัพกันเอาเอง อันเนี้ยขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นแต่ละคนเลยว่าชอบแบบไหนนะครับอ่ะฝ่ามือพลังไฟก็ไม่มีอะไรคลิกซ้ายคลิกขวาธรรมดาคลิกซ้ายเป็นไฟคลิกขวาเป็นน้ำแข็งนะครับเออผมอยากรู้มากเลยใครรู้ช่วยเม้นหน่อยนะว่ามันมีแบบที่ train เออที่แบบ มีตัว dummy เอาไว้ให้เราโจมตีเล่นๆไหมอ่ะคือผมหาไม่เจอนะครับคือเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยถ้ามีถ้ามีคนบอกว่ามันมีผมก็จะไปไปลอง skill ที่นั่นนะครับ คลิกซ้ายเป็นฝ่ามือไฟคลิกขวาเป็นฝ่ามือน้ำแข็งธรรมดาเลยนะครับขึ้นกระแทกนี่อ่ายังไงดี มันแล้วแต่เอาไว้ combo ก็ได้เอาไว้บล็อกก็ได้แต่ในที่นี้ผมใช้ combo นะครับคือมันจะเป็นผลก็คือถ้าถ้าเรามี stack ไฟอ่ะ ห้า stack ใช่ป่ะ สามารถไล่เพลิงอเวจีกระบวนท่าหนึ่งได้ทันที เลยอ๋อนี่อันนี้คือเพลิงอเวจี สามารถไล่ได้ได้ทันทีนะครับก็ไอตรงนั้นช่างหัวมันช่างมันไปก่อนนะครับ มีอะไรอีก ลำลำแสงเพลิงก็ไม่มีอะไรก็แค่ปล่อยไฟทำ damage แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกความจริง skill ของเกมเนี่ยแม่ง มันไม่ได้อลังการอะไรเลยนะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ combo ขึ้นอยู่กับลูกเล่นของ skill มากกว่าทีนี้เนี่ยไอ้เลเวลสามเนี่ยมันมีสามฟังก์ชันไอ้สองมันจะมีดึงดูดคือดูดดูด monster จากไกลๆอ่ะดูดเข้ามาใกล้ตัวเรานะครับอีกอันนึงเป็นดึง เป็นเป็นเป็นดึงก็คือเราจะวางหลุมดำตรงพื้นที่ตรง map ใน map แล้ว monster ก็จะถูกลากมาอยู่ตรงกลาง ไม่เห็นภาพ ใช่ไหม ไม่เห็นภาพ อ่ะเมื่อกี้นี้ผมบอกคลิกซ้ายคลิกขวา อันนี้ไฟถูกป่ะคลิกขวาเป็นน้ำแข็ง คลิกซ้ายเป็นไฟ คลิกขวาเป็นน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ไปกินเนี่ยหลุมดึงดูด เห็นป่ะ เนี่ยผมวางตรงกลาง เนี่ย แล้ว monster มันจะถูกลากมา ที่เหลือก็แค่ให้เรา ฟาดแค่นั้นเอง ตายไป ขออัด อ่า อะไรประมาณนั้นนะครับ มังกรหนาวเหน็บ หนาวกันเลยทีเดียว มังกรหนาวเหน็บ อ่า ผมมองว่ามันเป็นแค่ skill แบบ skill slow อ่ะ เออ เป็น skill slow ส่วนคุกน้ำแข็งเนี่ยผมยังไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่า เพราะว่า มังกรหนาวเหน็บเนี่ยมัน cooldown สิบแปด แต่พอเป็นคุกน้ำแข็งเนี่ยมันคือ cooldown สี่สิบห้า แต่ก็คิดว่ามันคงมีจุดดีอะไรของมันนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไร อันนี้อะไร บอลสายฟ้า stack ลงปั๊บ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  เออ หมดสติ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละ โอเค หลักๆก็ประมาณนี้ คือคลิกซ้ายเป็นไฟ คลิกขวาเป็นน้ำแข็งนะครับ แล้วแต่ว่าเราอยากเล่นอะไร แล้วก็ขึ้นกระแทกเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็ เปลี่ยนให้มันเป็น combo นะครับ เพราะว่าเราจะได้แบบ ใช้ skill เพลิงอเวจีได้ในทันทีนะครับ เพลิงอเวจี อันนี้กด X อ่า เป็น damage ไฟแค่นั้นเอง ส่วนบอลน้ำแข็งก็เป็น damage น้ำแข็งแค่นั้นแหละนะ ไม่มีอะไรเลย คลื่นความร้อนก็นั่นแหละ เอาเป็นว่า ต้องลองเล่นดู แม่งอย่างนี้เรียกว่ามา review ไหม <laughs> อย่างนี้ก็ไม่เรียกว่าเหมือนเหมือนไม่ได้เรียกว่ามา review นะครับ เอาเป็นว่า อย่างที่บอกคือ Force Master ใช้ได้สองธาตุคือไฟกับน้ำแข็งนะครับ อ่า มี skill ล้ม skill ล้ม เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเล่น combo ให้ดูนะครับ ส่วนปกติแล้วเนี่ย สังเกตนะครับ คือพอเราใช้ไฟปุ๊บอะเราจะมีเนี่ย มันจะเป็น stack มันจะได้มาแค่ห้าไป stack เก็บเก็บ stack stack ตัวเนี้ยเราโจมตีตัวไหนก็ได้ จาก monster ตัวเก่าหรือ monster ตัวใหม่ก็ได้ แต่ว่า ขอแค่ให้เราโดนให้เราตีตีมันได้ก็พอนะครับ อ่า แต่ทีนี้เนี่ย คืออย่างนี้อย่างอย่างที่รู้อ้ออีกอย่างหนึ่งก็คือไฟอ่ะ ถ้าเราตีไปเรื่อยๆปุ๊บ มันจะติด burn ถูกป่ะ ถ้าเราตีใช้ skill ไฟกับ monster ที่ติด burn เราก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับ ในที่นี้น่าจะเป็น หนึ่งจุด หนึ่งจุดสองห้า มั้ง แต่ว่ามันไม่ burn อ่ะ อ่า อันเนี้ยคือ burn เนี่ย พอติดเผาปุ๊บ มันจะตีแรงขึ้น เออว่าเป็นเจ็ด อ่า อ่า อ่าเนี่ยคือถ้าติด burn อ่ะมันจะตีแรงขึ้น
지금은
นะครับแค่นั้นเองส่วน skill น้ำแข็งก็คือแค่ freeze นะครับเป็น freeze อ่ะนี่เนี่ยนี่นี่นี่เนี่ยเห็นปะอ่ะอันนี้เยือกแข็งเห็นปะมันจะเป็นทำให้มัน slow เนี่ยเออถ้าสายน้ำแข็งอ่ะมันจะมีโล่โล่น้ำแข็งถามว่าเวลาเราเล่นอ่ะโอเคเราแยกสายไฟกับน้ำแข็งจริงก็จริงนะแต่ว่าเวลาเล่นอ่ะเราก็ต้องผสมกันอยู่ดีอ่ะระหว่างไฟกับน้ำแข็งสำหรับไฟสำหรับเลเวลสี่สิบห้าเนี่ยตรงเนี้ยไอ้เพลิง stack เนี่ยอันเนี้ยอ่าเราต้องใช้หลุมดำก่อนถึงจะใช้เพลิง stack ได้นะครับแล้วเราก็ต้องมีมี soul ด้วยเนี่ยโอเคเนี่ยสมมติว่าผมใช้หลุมดำเนี่ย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 มันจะเป็นอย่างเงี้ยคือคือมันจะขึ้นแถบ stack ขึ้นมาคือเราใช้หลุมดำเสร็จแล้วเราใช้ skill กดกดใช้กดใช้ skill นั้นต่ออะไรเงี้ยเออเนี่ยเดี๋ยวไปอีกตัวหนึ่งแต่เดี๋ยวรอมันอุ้ยแต่ว่ามัน cooldown นานอ่ะมัน cooldown สี่สิบมัน cooldown นาทีนึงเนี่ยนะก็นั่นแหละถ้ามองไม่ทันก็ rollback กลับไปอันต่อไปเนี่ยอันนี้ผมยังใช้ไม่เป็น soul จะใช้ไปหนึ่งเร่งสูงสุดเพิ่มไฟหนึ่งดวงทะลุการป้องกันขณะผ่านวิญญาณและผ่านวิญญาณเนี่ยคือ skill ไหนเอางี้ผมบอก skill ที่ทำ damage สำหรับไฟดีกว่านะครับจะได้รู้ว่า skill ไหนเป็น skill ทำ damage โอเคมา skill ทำ damage หลักๆอ่ะอันนี้เป็น skill หากินนะฝ่ามือเนี่ยฝ่ามือไฟน้ำแข็งเรียกว่า skill หากินนะครับ skill ทำ damage หลักๆสำหรับผมนะก็คืออ่ามังกรคู่อยู่ไหนวะนี่ skill มังกรคู่สำหรับผมผมคิดว่ามันคือ skill ทำ damage คือได้เยอะอยู่นะครับแล้วก็ skill ฝนดาวตก skill ทำ damage อีกอันนึงคือฝนดาวตกอ่าคืออยู่นี่นะครับ skill เนี่ยมันจะเป็นเอ่ออุกกาบาตตกลงมานะครับซึ่ง damage ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ skill อะไรอีกแต่คิดว่าคนอื่นน่าจะมี combo ที่ดีกว่านี้นะก็ลองเมนเอาไว้ก็ได้นะเผื่อแบบคนอื่นจะได้จะได้รู้เพราะผมคิดว่า combo เกมนี้มันเยอะมากเลยอะเนี่ยผมจะทำให้มันล้มก่อนแล้วผมก็ดูด
아직 사용할 수 없습니다.
ดูดให้มันอยู่ตรงกลางเว้ยเนี่ยแล้วก็ใช้ผลดาวตก ที่เหลือก็ระดมละ เนี่ยคือแค่เนี้ย ก็ทำ damage ได้เยอะแล้วอะ จริงๆนะอันนี้คือความคิดผมนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเทคนิคหรืออะไรดีๆกว่านี้ก็ก็บอกกันได้นะผมชอบ คือแบบบางทีผมก็รู้อยู่แค่เนี้ย <laughs> นะครับก็ต้องอาศัยท่านผู้ชมนี่แหละเป็น ลองเทคนิคอะไรใหม่ๆ นะครับอ่า skill โล่น้ำแข็งกับเกราะน้ำแข็งอันเนี้ยมันจะเป็น skill แบบเป็นสร้าง barrier เราแล้วก็แบบว่า heal ได้เออ Force Master มี heal นะครับ เนี่ยกด tab skill กด tab เนี่ยคือ skill heal นะ เนี่ย skill เกราะน้ำแข็ง อ่า เกราะน้ำแข็งเนี่ย ถ้าไม่มี monster ตีเราอะคิดว่ามันไม่มันไม่น่าจะ heal เรานะ เออแต่ว่ามัน cooldown นานหนึ่งนาที ส่วนโล่น้ำแข็งเนี่ยอันเนี้ย มันไม่ได้ heal แต่ว่ามันจะเป็นการฟื้นฟู soul ให้เรานะครับแค่นั้นเอง heal มีสอง skill คือ skill ที่เป็นเกราะน้ำแข็งใช่ป่ะ กับอีก skill หนึ่งที่เป็น อันแรกอะ skill หากินอะ เนี่ย skill ฝ่ามือพลังไฟอะโจมตีและ heal ดูด damage ดูดพลังชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยดูดไปเรื่อยๆ Force Master เล่นยากไหมผมมองว่าไม่ยากเลยเพราะว่าโอเคหนึ่งมันตีระยะไกลถูกป่ะแล้วก็แบบ
천하제일 비무대회에 참가하여 잠 시 후 경기가 시작됩 니다.
มาแล้ว เจอใคร Force Master เหมือนกันใช่ไหม ผมว่าแม่งต้องแม่งต้องน้ำแข็งแน่เลยอะ
사 용할 수
ดูด โอ้โหนั่นไงน้ำแข็งจริงด้วย เอาดีเอาดีน้ำแข็งกับน้ำแข็งเอาดีเอาดีเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ไอ้โอ้โห ไอ้ ไอ้ มังกรคู่มังกรคู่เดี๋ยวมันแข็ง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 
아직 사용할 수 없
มันแข็ง
대상이 너 무 멀 리 있습니다.
เอาดิฮิวก่อนด้วยฮิวด้วยฮิวด้วยฮิวแล้วอ่ะฮิวแล้วอ่ะโอ้โหแข็งอุ้ยชิบหาย อ่าฟื้นฟูโฟแป๊บ อุ้ยชิปแข็ง
사 용할 수 없습니다.
อ่าดูดดูดแล้วโอ้มันโล่ว่ะมันโล่อย่าคิดว่ามีโล่คนเดียวนะเว้ยอย่าคิดว่ามีโล่อย่าคิดว่ามีโล่คนเดียวแล้วเรารอจังหวะเพื่อต้านที่เพื่อแบบ โอ้โหมันมันโอ้โหมันคิวแบบ
아직 사용 할 수 없
ไอ้เดี๋ยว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 โอ้โหมันคิวโอ้โหมันอุ้ยชิป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยชิปแข็ง
아직 사용 할 수 없
ไอ้แข็ง อือแข็งแข็งแข็ง
아직 사용할 수 없
แข็ง โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยยาวโอ้ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
아직 사용할 수 없
โอ้ยชิด โอ้ยชิด ไอ้โอ้โหไม่ โอ้ย
아직 사용할 수 없습니다.
อืมอืมมังกรคู่ไปดิมังกรคู่ไปดิ ไปไหนจะหนีไปไหน
조 건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไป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 ขึ้นมาขึ้นมาอุ้ยเจ็บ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 อย่าอย่าอย่าอยู่แป๊บ
아직 사 용할 수 없습니 다.
มันไม่ได้ฮิวนะต้องรอมันตีแล้วเมื่อกี้เนี้ยผมกดปุ๊บแม่งเสียนะรู้ไหม ไอ้ เดี๋ยว คายก่อน คายก่อนเออ เกือบไปแล้วมันล่ะ อ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยน skill เป็นน้ำแข็งให้ดูก่อนนะครับว่ายังไง แต่ว่าอย่างที่บอกคือไม่ว่าเราจะเล่นไฟหรือน้ำแข็งอะถ้าเราไม่รู้จัก skill ดีพอผมว่าอาชีพอะไรมันก็ไม่เก่งหรอก เอออาชีพนั้นจะเก่งก็ต่อเมื่อเรารู้จัก skill ของเราว่าแต่ละ skill เรามีหน้าที่ทำอะไรแล้ว มีผลยังไงกับทีมกับเกมกับ ทุกๆอย่างนะครับ เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้มันเป็นไฟใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองสลับอีบ้าเอ้ย มันเหนื่อยนะเนี่ยรู้ไหม เดี๋ยวผมไปหาที่แอบดีๆก่อนมา อุ้ย พลาดพลาดพลาดกดผิดอ่ะมา อันนี้คือไฟนะครับสังเกต อันนี้คือไฟเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน้ำแข็ง ค่อยๆดูทีละเลเวลเลยอ่ะตอนนี้เลเวลเลเวลหนึ่งคงไม่เปลี่ยนเราดูเลเวลสองนะครับถ้าเป็นฝ่ามือไฟเนี่ยจะเป็น damage กับ heal อันนี้เป็นความเร็วกับนั่นแหละมาพอผมเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งใช่ไหม เออ ไม่เปลี่ยนไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับตรงนี้เหมือนกันขึ้นกระแทกตรงนี้เหมือนกัน เฮ้ย ขึ้นกระแทกไม่เหมือนว่ะเดี๋ยวนะ อ๋อคือกระแทกเหมือนกันดึงอันนี้มันเป็นดึงเออผมก็ว่าอยู่โอเคมันเหมือนกันต่างกันที่ skill นี้ skill เลขสองนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นน้ำแข็งเนี่ยมันจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะครับคือ skill เนี่ยเป็น skill ทำ damage แหละนะครับ คือมันแบบเดียวกับไฟไฟตรงนี้ก็จะเป็นลำแสงเพลิงลำแสงเพลิงเป็น skill ทำ damage เหมือนกันนะครับคือเราสามารถใช้ skill เนี่ยได้ทันทีก็ spam spam ไปนะครับถ้า damage ทีละสองพันอะไรเงี้ย โอเคหลุมดำ เรียกว่าสองพันหมดแล้วนะคือต่างกันที่ skill นี้ skill เดียวนอกนั้นเหมือนกันหมด โอเค อันเรียกว่าสามตรงเนี้ยจะเหมือนกันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ อ๋อตรงเนี้ยน้ำแข็งจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นมังกรหนามเหน็บถูกป่ะแต่พอเป็นน้ำน้ำแข็งใช่ไหม เออมันจะเป็นลูกเห็บ ลูกเห็บหนาด้วยหนาวเหน็บ นะครับก็ ผมไม่รู้ว่า skill นี้คือ skill อะไรคิดว่าน่าจะเป็น skill ทำ damage นะครับดูจาก damage อ่ะมัน หกพัน อ่ะ ห้าพัน หกพัน นะครับโอเคดูว่าห้าตรงเนี้ยได้เหมือนเดิมไม่มีอะไรหกไม่มีอะไรสิบ สิบสาม สิบสี่ตรงนี้เป็น skill พื้นฐานที่มีเหมือนกันหมด แต่ skill level สิบห้าอันเนี้ยมันเป็นน้ำแข็ง นะครับในขณะที่ไฟ เป็นไฟ นะครับ ก็คือถ้าเราเล่นไฟมันก็จะเป็นไฟเล่นน้ำแข็งอันนี้ถ้าเราเล่นไฟเราจะได้เราจะมี skill ธาตุไฟเยอะกว่า skill ธาตุน้ำแข็ง เช่นเดียวกับถ้าเราเล่นน้ำแข็งเราก็จะมี skill น้ำแข็งมากกว่า skill ไฟนะครับ อ่ะทีนี้ ตรงนี้สิบแปดน่าจะเปลี่ยนเพลิงมังกรอีกเออเพลิงมังกรกับหิมะมังกร เออเนี่ย ต่างกันตรงไหนต่างกันที่ option นะครับตรงเนี้ยหิมะมังกรมันจะเป็น เป็นอ่าเสริมเสริมเอ่อเพิ่ม damage ในขณะที่ถ้าเป็นไฟเนี่ย มันจะกลายเป็นแค่ skill พื้นฐาน นะครับ เออก็อย่างที่บอกคือถ้าเป็นน้ำแข็ง damage น้ำแข็งก็พุ่งไงถ้าเป็นไฟ damage ไฟก็พุ่งเออนอกนั้นแค่นั้นแหละแล้วยี่สิบสองต่างกันตรงไหน ต่างไหมลองดูดิ ไม่ต่างตรงนี้ไม่ต่าง เออตรงนี้ไม่ต่างยี่สิบสองยี่สิบห้าไม่ต่าง ยี่สิบหกยี่สิบแปดตรงนี้ก็ไม่น่าต่าง โอเคตรงนี้เหมือนกันหมด นะครับทีนี้เรามาดูอันล่าง นี่อ่านี่มีเลเวลสี่ห้า เลเวลสี่ห้าจะมีบอลมหาเวทที่ ที่ที่จะเป็น skill น้ำแข็งนะครับแล้วก็ลำแสงเกตทรงตัวเออจะเป็นน้ำแข็งคู่ นะครับ ในขณะที่ถ้าไฟก็จะเป็นไฟคู่เอาเป็นว่าไฟกับน้ำแข็งจะเริ่มต่างกันที่เลเวลสี่สิบห้าพอเลเวลหลังถัดจากนี้ไปอ่ะผมคิดว่า skill น่าจะต่างกันละ เออคือตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสี่สิบอะ skill พื้นฐานมันจะแบบไม่ค่อยต่างกันมากเว้ยแต่พอสี่สิบห้าปุ๊บขึ้นไปอ่ะแม่งต่างละ นะครับโอเคก็ประมาณนั้นนะครับกับไฟกับน้ำแข็ง กับ Force Master สรุป สรุป Force Master มีข้อดีข้อเสียอะไร ข้อดีคือเล่นง่าย นะครับตอนนี้แหละเล่นง่ายเดี๋ยวผมเห็นแล้วหงุดหงิดว่ะว่าจะทำนานละ โอเคก็เหมือนเดิมนะครับ Force Master มีดีตรงไหนมีดีตรงเล่นง่ายตีไกลตีแรง combo เรื่อยๆแบบนะ คือพอมันอยู่ไกลแล้วไม่ต้องระแวงถูกป่ะเออตีแรง skill ก็แรงอย่างที่เห็น แรงเพราะว่าติด burn ด้วยติดแช่ด้วยนะครับ มีอะไรอีก นั่นแหละอะไรประมาณนั้นข้อเสีย มีอะไรอีกข้อเสีย ข้อเสียน่าจะเป็นบางนั่นแหละ เออ นั่นแหละ อะไรประมาณนั้น ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยเล่น Forge ก็ลองเล่นดูนะครับสนุกดีนะครับคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Blade and Soul ที่เป็นแน่นอน review Blade Dancer ของ เผ่า Lyn อ่าเราจะไม่เล่นเราจะไม่ไปเล่นเผ่าอื่น เราจะเล่นแต่เผ่า Lyn แต่กังฟู Master นั้นเล่นอยู่เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวก็ลองดูกันไป นะครับโอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนลืมนะก็ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน สวัสดี บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า